ด้วยละ
ไป ไปเร็วไปวิ่งเสร็จให้หอมกีตาร์
โอ้เลิศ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 
เออ
วิ่งเสร็จให้หอมกีตาร์ทีนึง
ฮะ
หนูไม่หอมเด้อหนูหยือ
ขอร้องเลย
นึกว่านึกว่ากีตาร์เป็นรุ่นพี่เจสซี่แล้วนี่
เอ้า
ใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่คือความรู้สึกอะเหมือนเห็นกีตาร์นานมากแต่ว่าเพิ่งเห็นเจสซี่ไง
อุ๊ยเขาไม่ได้ว่าฉันแก่เขาแค่เห็นฉันนาน
เธอแก่ค่ะ เห็นนานก็แก่ค่ะ
เห็นนานเท่ากับแก่เขาอยู่นานนี้เหรอ
เอาอ๋อทำไมมันเจ็บจังเลยเขาอาวุโสบอก
หนูแค่ไม่ค่อยไปวงไงพี่เจน
ใช่ไหม
อะไรเหรอ
หนูออกแต่ค่าย
มัดมัดสายตรงนี้ให้หน่อย
พี่เจนเลยไม่ค่อยเห็นหนู
อะไรนะ
ก็จะอยู่สองคนกับพอไม่เคยอาร์ตแน่นเลยนะ
อุ้ยระวัง
ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
พากันดึงจนตัวโยกก็ไม่แน่น
แล้วดูดูตรงนี้ให้หน่อย ไอ้
ไปตัดเสียงออกด้วยค่ะพี่ต่อ
ไปตัดเสียงออกเด้อ
ตัดเสียงกันไหน
เพราะว่าคนคุยกันแบบอีลุงตุงนางมาก
จริงถ้าจะแบบถ้าจะเอาลงคือใส่เพลงเอาเด้อ
คุยกันสะบัดเลย
เดี๋ยวเขาจะรู้ว่ากีตาร์ไม่อาบน้ำ
อุ้ย
เอ้า ทำไมพี่เจนพูดแบบนี้หนูอุตส่าห์ปิดไม่บอก
ฉันรู้ว่าเธอไปบูชากำระเตงชกตะมา
หนูอุตส่าห์ไม่บอกใครทำไมพี่เจนเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เย็นนี้กลับไปไม่อาบแน่นี่
เดี๋ยวเขาก็ไม่รู้หรอกเออเดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่าหนูกับพี่เจนเนี่ย
เฮ้ยพี่อาบอยู่
เอ้า เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าพี่เจน
เขา
อาบแค่วันละ
เป็นคนพาหนูทำ
อาบแค่วันละรอบเอง
ใครเป็นคนพาทำ
เขาอาบน้ำอุ่นจ้ะ
ใครเป็นคนพาทำ
อาบน้ำอุ่นหรืออาบน้ำร้อน
พี่เจนนะ
น้ำเดือดค่ะ
พี่เจนเป็นคนพา
น้ำกระทะทองแดง
พี่อา
จริง คนอย่างเราเรา
คนอย่างเราเราจะมาน้ำอุ่นอะไร
ส่งให้อาจารย์ก็คือแบบ
หึ
มีแต่คำบอกคำจ๋า
กำลังจะบอกว่าจำได้ไหมตอนที่เรา.